นิสัยเปรตทำบุญ บุญแบบนี้อย่าหาทำ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน นี่คืออริยทรัพย์ Channal ช่องแห่งการเรียนรู้ธรรมะ เพื่อเพิ่มพูนทรัพย์ภายในใจ ให้สูงกว่าทรัพย์ภายนอกที่ลมพายุแห่งโลกพรากไปได้ วันนี้เราจะมาฟังธรรมจากพระอาจารย์สุชาติอภิชาโต แห่งจุลศาลาเขาชีโอน ธรรมะนี้กล่าวถึงสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า นิสัยเทวดาทำบุญกับนิสัยเปรตทำบุญนั้นต่างกันอย่างไร ซึ่งสองคำนี้ฟังเผินๆอาจจะเหมือนแค่ชื่อเรียก แต่แท้จริงแล้วคือกระจกเงาสำคัญที่สะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์ในยุคปัจจุบันอย่างชัดเจนครับ เทวดาให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้แล้วสุข ให้แบบไม่หวังผลตอบแทน ส่วนเปรตนั้นให้เพื่อหวังได้ ยิ่งได้เท่าไหร่ก็ยิ่งหิว ยิ่งอยากเพิ่ม บุญไม่งอก มีแต่ความร้อน อิจฉา ตระหนี่โกรธเกลียด กีดกันคนทำดี แม้ทำบุญจิตก็ยังเป็นเปรตอยู่ รวมถึงเทศนากันนี้พระอาจารย์ยังกล่าวถึง สิบเจ็ด พฤติกรรมของผู้ที่ตายแล้วเสี่ยงกลายเป็นเปรต ซึ่งคำสอนนี้ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เราตื่นรู้และตรวจใจตนเองว่า เรากำลังเดินอยู่ในวิสัยของเทวดา หรือกำลังหลงไปสู่ทางของเปรตกันแน่ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต ธรรมะบนเขา ณ จุลศาลา เขตปฏิบัติธรรมเขาชีโอน วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร จังหวัดชลบุรี ท่านได้เคยบอกไว้ว่า นิสัยของเทวดาทำบุญกับนิสัยของเปรตทำบุญนั้นต่างกัน เพราะตามหลักแล้ว เทวดากับเปรตจะอยู่คนละมุม อยู่คนละด้านกัน เทวดาจะไม่ทำบาป จะมีแต่ให้ จะไม่อยากได้อะไร มีแต่อยากสละ อยากให้ เพราะให้แล้วมีความสุข ส่วนวิสัยเปรตนี้ อยากได้ ได้แล้วมีความสุข ได้แบบไม่ถูก ได้ด้วยการทำบาป ได้ด้วยการฉ้อโกง ได้มาด้วยการโกหกหลอกลวง ด้วยการลักทรัพย์ ด้วยการเข่นฆ่าผู้อื่น อันนี้จะทำให้จิตใจหิวโหย ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ได้หนึ่งล้านก็อยากจะได้สองล้าน ได้สองล้านก็อยากจะได้สามล้าน อันนี้ก็ทำให้หิว ทำให้อยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคนชอบให้นั้น ใจจะไม่โลภอยากได้ อยากแต่จะให้ ให้แล้วมีความสุข ให้แล้วไม่อยากเบียดเบียนผู้อื่น ไม่อยากทำบาป ทำมาหากินก็ทำด้วยวิธีสุจริต ได้เงินมามาก ก็เอาไปทำบุญทำทาน นี่เป็นลักษณะของเทวดา ที่ไม่ได้หวังที่จะต้องร่ำรวยมหาศาล แค่ทำมาหากินพออยู่ได้กิน ได้ไม่เดือดร้อนก็เพียงพอ แล้วนิสัยเทวดาจะเป็นแบบนี้ ไม่อยากเกินความจำเป็น ขอให้พอมีพอกิน พอมีเกินกว่านั้น ก็เอาเงินไปทำบุญ เราเคยบิณฑบาตที่กรุงเทพมหานคร มีร้านขายของอยู่ร้านหนึ่ง วันหนึ่งหนึ่ง เขาจะใส่บาตรพระเป็นร้อยรูป หุงข้าวหม้อเบอเร่อเบอร่า เขาเตรียมไว้ ฐานะเขาก็ไม่ร่ำรวยอะไร มีห้องแถวสองห้อง ขายของอะไรตามปกติ แต่ใจเขาไม่โลภ ใจเขามีความสุขจากการทำบุญ นี่แหละ คือลักษณะของเทวดา ส่วนพวกที่โลภส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลาทำบุญ พวกที่เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ถามเขาเลย เคยใส่บาตรหรือเปล่า ถ้าทำบุญก็ทำแบบเอาหน้าเอาตา ต้องมีการถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ บริษัทของเราได้ทำนู่นทำนี่ อันนี้ไม่ได้ทำ เพราะการให้ทำด้วยความโลภ โลภจะได้ของ จะได้ขายของเยอะขึ้น โลภแบบเป็นการโฆษณาแฝงในตัว ประชาสัมพันธ์การตลาด คนที่ทำบุญด้วยความโลภ มันทำแบบนี้จึงไม่ได้เป็นเทวดา ก็ยังเป็นการทำบุญแบบเปรตอยู่นั่น เพราะยังโลภ ทำแล้วยังอยากได้อยู่ สำหรับ สิบเจ็ด พฤติกรรม ถ้าใครทำแล้วจะกลายเป็นเปรต หนึ่ง เป็นคนอิจฉาริษยาคนร่ำรวยกว่าและสูงกว่าตน หรือดูถูกดูแคลนคนยากจนและคนต้อยต่ำกว่าตน สอง ตระหนี่ไม่ทำทาน และยังกีดกันคนที่จะทำทาน สาม นำทรัพย์สินของพระภิกษุและส่วนรวมมาเป็นของตน สี่ ติฉินนินทากล่าวร้ายพระและครูบาอาจารย์ของตน ห้า ยุยงสงฆ์และหมู่คณะให้แตกกัน หก ให้ยาหญิงมีครรภ์เพื่อทำลายเด็กในครรภ์ เจ็ด แช่งด่าคนที่ทำบุญและทำความดีต่อสังคมและพระสงฆ์ แปด ใช้อุบายทุจริตในการค้า เก้า ประทุษร้ายต่อพ่อแม่ สิบ ไม่ยอมให้ทานด้วยข้าวและยังสาบานยืนยันว่าไม่มีข้าวซึ่งเป็นการกล่าวมดเท็จ สิบเอ็ด ลักขโมยของคนอื่นมากินและสบถสาบานว่าไม่ได้ขโมย สิบสอง กลางคืนถือศีลกลางวันเป็นพลาน สิบสาม ผู้เป็นเจ้าเมืองหรือผู้ใหญ่ที่ชอบกินสินจ้างราคา สิบสี่ ทำบุญด้วยของเหลือเดน สิบห้า ถวายภัตตาหารด้วยเนื้อหมาและเนื้อสัตว์ที่มีเล็บ สิบหก ข่มเหงรังแกคนยากจน สิบเจ็ด ตัดไม้ทำลายป่าและสัตว์ป่า การที่เรานั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบกับพระพุทธศาสนานี้ คือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง คุณค่ามหาศาลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างยากยิ่ง ยากยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และมีคุณค่ามากกว่ารางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่เราได้รับ จากการที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบกับพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน คือการได้หลุดพ้นจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากของสัตว์โลก ที่สามารถทำได้โดยลำพังของตนเอง จะไปนิพพานกันได้ดังนี้ต้องมีพระพุทธเจ้าพาไปเท่านั้น ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า สัตว์โลกอย่างพวกเรานี้จะต้องติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เพราะจะไม่มีใครที่จะมีความรู้ความสามารถเท่ากับพระพุทธเจ้า ที่นานๆจะมีปรากฏขึ้นมาสักพระองค์หนึ่ง เวลาของพระพุทธเจ้าที่มาปรากฏนี้เป็นเวลาที่ยาวนานมาก ระหว่างองค์ที่มาปรากฏจะทิ้งช่วงเป็นระยะเวลาหลายล้านล้านปี ถึงจะมีพระพุทธเจ้ามาปรากฏในโลกนี้ มาตรัสรู้พระธรรมอันประเสริฐ และก็นำเอาพระธรรมอันประเสริฐนี้มาสั่งสอนให้แก่สัตว์โลกอย่างพวกเรา ให้ได้รู้จักวิธีหลุดพ้นจากความทุกข์ของการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย และนี่คือเรื่องที่พวกเราอาจจะไม่รู้กัน อาจจะไม่เห็นคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดมาแล้ว จะพบกับพระพุทธศาสนาทุกๆครั้งไป นานๆจึงจะได้มีโอกาสมาพบ อย่างที่พูดไว้ ว่ายากยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง การถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี้ง่ายกว่าการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ได้พบกับพระพุทธศาสนา เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นของง่าย มนุษย์เหล่านี้เกิดยากกว่าการมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะเหตุใด เพราะว่าจำนวนของสัตว์เดรัจฉานมีมากกว่าจำนวนของมนุษย์ที่มาเกิดกัน ถ้าเราเปรียบเทียบกับประชากรของมนุษย์กับประชากรของสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในโลกนี้ มนุษย์นี้ถือว่ามีจำนวนน้อยกว่าหลายล้านเท่าด้วยกัน และการเกิดของมนุษย์นี้เกิดยาก การที่จะมีลูกแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เป็นของง่าย และก็มีจำนวนน้อย มีกันครั้งละหนึ่งคน และบางทีก็ไม่มีเลย ไม่เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน เวลาเขาออกลูกออกเต้า เขาออกมาเป็นฝูง นี่คือความยากง่ายของการเกิดเป็นมนุษย์ กับการมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ก็ยังต้องไปรับผลบุญผลบาปในนรก หรือบนสวงสวรรค์ก่อน ถ้าได้ทำบุญไว้มากกว่าบาป ก็จะไปอยู่ในสวรรค์ก่อน แต่ถ้าทำบาปมากกว่าทำบุญ ก็จะไปอยู่ในอบายภูมิ อยู่ในนรกก่อน ก่อนที่จะได้สิทธิ์มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องรอเวลาที่มนุษย์เขาผลิตลูก จึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์กัน นี่คือความยากของการเกิดเป็นมนุษย์ และความยากของการเกิดเป็นพระพุทธเจ้านี้ ก็ยิ่งยากกว่าอีกหลายเท่า เพราะผู้ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า ก็คือต้องเป็นมนุษย์ คือผู้ที่ได้สร้างสมบารมีมาอย่างมากมาย เช่นเจ้าชายสิทธัตถะ ที่มาเกิดแล้วก็มาออกบวช แล้วก็บรรลุตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่มีใครในโลกนี้จะชอบทำกัน ทุกคนล้วนชอบที่จะอยู่กันอย่างมีความสุขสบาย อยู่กับความร่ำรวยต่างๆ อยู่กับทรัพย์สมบัติ อยู่กับความสุขสบายที่มีทรัพย์สมบัติมาก และจะมอบให้กับเรา แต่เจ้าชายสิทธัตถานี้ท่านกลับเห็นว่า ทรัพย์สมบัติ ความสุขความสบายนี้ เป็นเหมือนกับดัก ที่จะดักให้ท่านติดอยู่กับวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เป็นกับดักที่จะดึงให้ท่านกลับมาเกิด มาแก่ มาเจ็บมาตายอยู่เรื่อยๆ ไม่มีใครจะคิดแบบเจ้าชายสิทธัตถะกัน ส่วนใหญ่เราจะคิดอยู่กันอย่างสุข อย่างสบายในโลกนี้กัน อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นใหญ่เป็นโตกัน เพราะเราคิดว่าเมื่อเราเป็นใหญ่เป็นโต เราร่ำรวย เราจะมีความสุขกัน แต่เป็นความสุขที่เป็นเหมือนเหยื่อที่ติดอยู่ปลายเบ็ด เป็นความสุขที่มีกองทุกข์ แห่งการเวียนว่ายตายเกิดเป็นตัวตามมาต่อไป ถ้าเราติดความสุขทางร่างกายนี้ เวลาร่างกายนี้ตายไป เราก็อยากจะกลับมาเกิดใหม่ อยากจะมาหาความสุขแบบเดิมที่เราเคยหากัน แล้วพอเรามาเกิด เราก็ต้องมาเจอกับความทุกข์ต่างๆ อย่างที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่ในขณะนี้ เจอมากบ้าง น้อยบ้างแล้วแต่โอกาส แล้วแต่จังหวะของแต่ละคน บางคนเกิดมาก็ลำบากตั้งแต่เกิดเลย พ่อแม่ยากจนแร้นแค้น หากินอย่างยากลำบาก บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน บางคนก็มีเวรมีกรรม มีเรื่องราวกับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ บางคนก็ไปประสบกับอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆ การมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ไม่ใช่เกิดบนกองสุขอย่างเดียว กว่าจะได้สุขแต่ละครั้ง ก็ต้องแลกทุกข์กันค่อนข้างมากพอสมควร แต่เรามักจะมองข้ามความทุกข์เหล่านี้ไป เรามองไปที่ความสุขที่นานๆจะได้สักครั้ง เวลาที่เราได้ไปเที่ยวกัน เวลาที่เราได้เงินได้ทองมากัน เวลาที่เราได้รับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ เวลานั้นเรามีความสุข มีความดีอกดีใจ แต่เวลาที่เราต้องสูญเสีย สิ่งที่เราได้มานั้น เรากลับมองไม่เห็น หรือกลับไม่คิดถึงมัน เวลาที่เราร้องห่มร้องไห้ โศกเศร้าเสียใจ เวลาที่เราวิตกกังวลหวาดกลัวกับภัยต่างๆ กับเหตุการณ์ต่างๆ อันนี้เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการที่เรามาเกิดกัน แล้วเวลาต่อไป ร่างกายของเราก็จะต้องเป็นเหมือนคนแก่ ต้องเป็นเหมือนคนเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องเป็นเหมือนคนตาย เวลานั้นเรายิ่งจะทุกข์มากกว่าตอนที่เราเป็นกันอยู่นี่ ขณะนี้ แต่เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงมัน มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเราไม่ต้องเจอกับความทุกข์เหล่านี้กัน แต่มันกำลังรอคอยเราอยู่ ความแก่ ความเจ็บความตาย มันไม่หนีไปไหนหรอก มันเป็นสิ่งที่มันจะรอต้อนรับเรา ถ้าเรามาเกิดแล้วไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องเจอกับทุกข์ต่างๆเหล่านี้ นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เรากลับมาเกิด ก็เพราะความชอบ ความยินดีกับการหาความสุขต่างๆในโลกนี้นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การเกิดเป็นมนุษย์ครั้ง แต่ละครั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังใช่ว่าจะมีบุญพอได้พบพระพุทธศาสนา นี่คือโชคที่ประเสริฐยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนับร้อยครั้ง เพราะหนทางสว่างที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์นั้น ต้องอาศัยการฟังธรรม ศรัทธา ปฏิบัติ และชำระจิตของเราให้ผ่องใส ธรรมะคือไฟฉายกลางวัฏฏะสงสาร ถ้าไม่ใช่ทางก็ไม่ปรากฏ ขอให้คลิปนี้เป็นหนึ่งแรงเตือนใจ ให้เรารู้ว่าบุญแท้จริงนั้นเกิดจากการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผล ไม่หวังชื่อเสียง ให้เพราะเมตตา ไม่ใช่เพราะอยากได้ เทวดาให้แล้วสุข เปรตให้แล้วยังหิว อยู่ที่ใจเราว่าจะเลือกเป็นแบบไหน ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบคลิป หากเห็นว่าธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดถูกใจและแบ่งปันเป็นบุญร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อริยทรัพย์ Channal ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีทรัพย์ภายในอันประเสริฐ เป็นผู้มีปัญญา ศีล และเมตตา ดำเนินชีวิตด้วยความสว่างไสวในจิตใจ สาธุ สาธุ สาธุ